สวัสดีครับลุงปูครับ
สวัสดีครับนายยมนะครับ
สารานุเกรียน
กับเรื่องราวสนุกๆที่ไม่ไร้สาระนะครับ
ครับนิยมครับวันนี้เรามีเรื่องอะไรมานำเสนอกันดีครับ
วันนี้ผมมีเรื่องราวของการเดินทางมาฝากกันครับ
เดินทางทางไหนครับนิยม
สำหรับครั้งนี้นะครับผมขอแนะนำการเดินทางทางอากาศครับ
โอ้ยมันก็มีหลายแบบเหมือนกันนะครับนิยม
ใช่แล้วครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปรู้จักกับต้นกำเนิดของเครื่องบินครับ
อย่างนั้นเราตามไปชมไปฟังกันเลยดีกว่านะครับ
มนุษย์นั้นใฝ่ฝันอยากล่องลอยไปในอากาศมาตั้งแต่อดีตกาลก่อให้เกิดความพยายามสรรสร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆมากมายเพื่อสานฝันอันนี้ให้เป็นจริงเช่นในช่วงปลายศตวรรษที่ 15 ลีโอนาร์โด ดาวินชีได้คิดจะสร้างเครื่องร่อนออกแบบร่มชูชีพและเฮลิคอปเตอร์เพื่อให้มนุษย์สามารถเหาะได้ถึงแม้จะไม่ประสบความสำเร็จแต่แนวความคิดของดาวินชีได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังได้พัฒนาเรื่องราวของการบินต่อไปจนกระทั่งในช่วงศตวรรษที่ 18 ความฝันของมนุษย์ที่จะเดินทางในอากาศเริ่มเป็นความจริงจากการคิดค้นบอลลูนอากาศร้อนโดยพี่น้องมองโกฟิเย่นักประดิษฐ์ชาวฝรั่งเศสโดยในวันที่ 21 พฤศจิกายน คศ 1783 บอลลูนของพี่น้องกงฟริเย่สามารถเดินทางได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกโดยจัดแสดงการเดินทางด้วยบอลลูนที่กรุงปารีสณพระราชวังแวร์ซายต่อหน้าพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 บอลลูนกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ได้รับความสนใจและได้รับการพัฒนาต่อจนกลายเป็นเรือเหาะหรือบอลลูนที่บังคับได้ซึ่งถูกคิดค้นขึ้นในปีคศ 1884 โดยกองทัพฝรั่งเศสและกลายเป็นยานพาหนะที่เรียกได้ว่าหรูหรามีระดับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากอยู่นานหลายปีต่อมาในปีคศ 1900 สองพี่น้องตระกูลไรท์ซึ่งประกอบไปด้วยวิลเบอร์ไรท์และออวิลไรท์วิศวกรช่างซ่อมและนักสร้างจักรยานชาวอเมริกันได้สร้างเครื่องบินลำแรกขึ้นโดยเครื่องบินของเขามีลักษณะคล้ายกับเครื่องร่อนทำด้วยโครงเหล็กส่วนปีกทำด้วยผ้าและใช้เครื่องยนต์ขนาด 12 แรงม้าทั้งสองได้นำเครื่องบินทดลองบินระยะสั้นๆเพียง 1-2 นาทีเท่านั้นอีกทั้งยังไม่สามารถควบคุมทิศทางการบินได้หลังจากนั้นสองพี่น้องตระกูลไรท์ได้พยายามศึกษาค้นคว้าและพัฒนาสร้างเครื่องบินอีกหลายลำผ่านการทดลองบินและล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วนจนในที่สุดในวันที่ 17 ธันวาคม คศ 1903 ความพยายามของพวกเขาก็ประสบความสำเร็จโดยเครื่องบินของพี่น้องตระกูลไรท์สามารถบินอยู่ในอากาศได้นานถึง 59 วินาทีสูงจากพื้นดิน 850 ฟุตและบินได้ไกลกว่า 800 ฟุตความสำเร็จของพี่น้องตระกูลไรท์ถือเป็นก้าวแรกของการพัฒนาการบินในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 หลายประเทศต่างคิดค้นพัฒนาเครื่องบินรูปแบบต่างๆอย่างจริงจังโดยเฉพาะในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 และสงครามโลกครั้งที่ 2 เครื่องบินกลายเป็นสิ่งสำคัญทั้งในด้านการทหารและการบินพลเรือนจากอดีตถึงปัจจุบันเครื่องบินได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งเรื่องรูปแบบขนาดความเร็ว ระบบต่างๆที่ทำให้มีความปลอดภัยและสะดวกสบายมากขึ้นจนกลายเป็นส่วนสำคัญของการเดินทางที่ทำให้โลกเล็กลงนั่นเอง สำหรับประเทศไทย เครื่องบินเข้ามาในไทยครั้งแรกในช่วงสมัยรัชกาลที่ 6 ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2453 โดยชาวเบลเยียม ชื่อชาวองเดบรอน ได้นำเครื่องบินปีก 2 ชั้น แบบอองรีฟามอง มาแสดงการบินในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ณ สนามม้าสระประทุม โดยในปี พ.ศ. 2456 ประเทศไทยได้มีการสั่งซื้อเครื่องบินลำแรก ซึ่งเป็นเครื่องบินรบเบรเกต พร้อมทั้งส่งนายทหารไทย 3 นาย ไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศส ถือได้ว่าทหารไทยทั้ง 3 คนนี้เป็นมนุษย์อากาศไทยชุดแรก และประจำการเป็นหน่วยบินแรกของกองทัพไทย ส่วนเครื่องบินพลเรือนลำแรกของไทยนั้น เป็นเครื่องบินส่วนตัวของนาวาอากาศเอกเลื่อนพงโสพล ซื้อมาเมื่อพ.ศ. 2475 เป็นที่รู้จักกันในชื่อนางสาวสยาม นอกจากนั้นในปีพ.ศ. 2458 ประเทศไทยได้สร้างเครื่องบินขึ้นเองเป็นลำแรกในประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นเครื่องบินแบบเบรเกตปีก 2 ชั้น ผลิตออกจากโรงงานกองบินทหารบก ด้วยฝีมือช่างไทย โดยสั่งเครื่องยนต์มาจากต่างประเทศ และสร้างปีก ลำตัว และใบพัดขึ้นมาเอง ด้วยวัสดุภายในประเทศ เมื่อสร้างเสร็จได้ให้ชื่อว่าขัตติยนารีหนึ่ง ต่อมาในปีพ.ศ. 2470 ประเทศไทยสามารถสร้างเครื่องบิน ซึ่งออกแบบและสร้างเองภายในประเทศได้สำเร็จ โดยนายพลโทหลวงเวชยันต์รังสฤษฎิ์ได้เป็นผู้ออกแบบ ซึ่งต่อมาได้รับพระราชทานนามจากในหลวงรัชกาลที่ 7 ว่าบริพัตร ในปัจจุบันเครื่องบินกลายเป็นส่วนสำคัญในการเดินทางของคนไทย มีสายการบินมากมายที่คอยบริการทั้งภายในและภายนอกประเทศ ให้คนไทยสามารถเลือกใช้ได้ตามความสะดวก รวมถึงเป็นกำลังสำคัญของกองทัพไทยในการป้องกันประเทศอีกด้วย
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอครับนายม
ใช่แล้วครับ มนุษย์กับการบินเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นความฝันตั้งแต่มนุษย์เราเห็นนกบินอยู่บนท้องฟ้านะครับ ความฝันนี้ก็เริ่มก่อตัวขึ้นมาเลยนะครับ
มันก็พัฒนามาลองผิดลองถูกมันมาหลายแบบเหมือนกันนะครับนายม
ตั้งแต่ตอนที่พี่น้องตระกูลไรท์สร้างขึ้นมาได้นะครับ เครื่องบินนี่แบบว่าพัฒนาเร็วมากเลยนะครับ
ใช่เลยครับนายมเราต้องกราบขอบพระคุณพระคุณอันยิ่งใหญ่ของสองพี่น้องตระกูลไรท์จริงๆเลยนะครับแต่ที่เซอร์ไพรส์ลุงปูสุดๆเลยก็คือไม่น่าเชื่อนะครับว่ากองทัพไทยเราเองก็สามารถสร้างเครื่องบินได้
นึกแล้วก็เสียดายนะครับที่แบบว่าไม่ได้ต่อยอดจากตรงนั้นนะครับ สมัยนั้นเนี่ยเขาบอกว่ากองทัพอากาศไทยเนี่ยมีเครื่องบินที่ผลิตเองมากกว่า 200 ลำเลยนะครับ
โอ้โหเสียดายจริงๆครับนายมไม่งั้นป่านนี้ประเทศเราอาจจะเป็นประเทศผู้ผลิตเครื่องบินส่งออกทั่วโลกก็ได้นะครับถ้ายังพัฒนากันต่อนะครับนายม
ใช่ครับ น่าจะเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการสร้างเครื่องบินได้เลยนะครับ
เยี่ยมไปเลยครับนายมแล้วข้อมูลดีๆนี้นายมไปได้มาจากไหนครับ
ผมก็รวบรวมมาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ และนำมาสรุปให้สั้นๆ นำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากกันครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ มันจะได้ขึ้นเตือนเมื่อเรามีคอนเทนต์ใหม่ๆมาฝากกันทุกอาทิตย์นะครับ
สวัสดีครับเจอกันใหม่อังคารหน้านะครับบ๊ายบาย